สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Forever Gamer Review นะฮะ วันนี้จะมารีวิวเกม The Ship นะฮะ Ship ที่แปลว่าเรือนะฮะ เอ่อ Ship นี้ไม่หายนะฮะ โอเคครับ อ่า เกมนี้เป็นเกมแนว แนว เอฟ พี เอส นะ ซึ่งค่อนข้างคล้ายคลึงกับ The Sims นะ ดูจากแถบทางด้านซ้ายนะ มีทั้ง การความง่วงนะฮะ ความสนุกนะ คือร่วมหนังสือ การเข้าสังคมนะ การเข้าห้องน้ำ การกิน การอาบน้ำอะไรทั้งหลายแหล่นะ ซึ่งเกมนี้ จะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ซึ่งให้เรากำจัดเป้าหมายนะ อ่า เก็บอาวุธนะ เคลมอนะ อ่า นี่มีการแต่งตัวเหมือนเดิมนะ ถอดนู่นถอดนี่ได้ ยกเว้นนี่นะ ไม่ได้นะ อ่า มันจะสุ่มตัวละครให้เรานะ ไม่ใช่ผมเป็นเกย์เลือกตัวผู้หญิงนะ โอเคฮะ สังเกตว่าตอนนี้ผมมีอาวุธหลายอย่างนะ เกมนี้จะมีเป้าหมายให้เราฆ่านะฮะ จุดประสงค์หลักเลยคือให้เราฆ่าเป้าหมายนะ ตามที่กำหนดนะฮะ ดูทางขวาล่างฮะ จะมีอะไรเป็นหลอดกำลังวิ่งอยู่นะ ตอนนั้นนะฮะ คือกำลังค้นหาเป้าหมายให้เรานะฮะ เหมือนเขาจ้าง อ่า โอเค ตอนนี้เราได้เป้าหมายแล้ว เรากดตัว พี ดูนะ เป้าหมายอยู่ตรงกลางนะ หรือดูจาก อ่า ข้างล่างชื่อเป้าหมายเป็นตัวหนังสือที่สีเปลี่ยนไปนะ นั่นคือ จุดที่เป้าหมายอยู่นะ อ่า น่าจะเป็นคนนี้นะ ไม่ใช่นะ อ่า หรือว่าคนนี้นะ อ่า เราเข้าไปคุยดูก่อนนะ อ่า คนไหนวะ อ่า สังเกตนะว่ามันวิ่งชนเราแบบนี้นะ หรือว่าพยายามทำอะไรสักอย่างกับเรานะ แสดงว่า เราเป็นเป้าหมายของมันนะฮะ เพราะฉะนั้น มึงตามมาครับ มึง มึงตามมาสิครับ มานี่ มึง มึงมาตัดสินกับกูแบบลูกผู้ชาย นะฮะ ล่อมันเข้ามาในห้องนะ เอ้า ควายโดนจับ นะฮะ เนี่ย สังเกตว่าจะมีลูกกระตายอยู่ทางบน ทางขวาล่างนะ นั่นก็คือนะ เฮ้ย เจอเป้าหมายแล้ว เจอเป้าหมายแล้ว เหี้ยหนี หนีดิ อืม แรง เรียบร้อยฮะ โอเคนะฮะ จะมีรูปลูกกระตาอยู่นะ นั่นก็คือ อาจจะมีตำรวจหรือกล้องวงจรปิดเห็นนะ อ่า มีรูปโล่คือตำรวจนะ ถ้ารูปลูกตาคือคนทั่วไปเห็นนะ และรูปกล้องวง กล้องวงจรปิดคือกล้องวงจรปิดเห็นนะ อ่า หลังจากที่เราฆ่าเป้าหมายปุ๊บจะมีเวลา อ่า คล้ายๆกับว่า อ่า เป็น เป็นโรดโรดโรดไปอะฮะ อ่า เราก็มาทำภารกิจส่วนตัวของเรานะฮะ ขั้นแรกเลยก็คือ การกินนะ อ่า กินช็อกโกแลตนะ การดื่มนะ ดื่มน้ำนะ จากนั้นนะ เราก็มาเข้าห้องน้ำนะ จากนั้นเราจะเลือกล้างมืออาบน้ำก็ได้นะ อ่า อาบน้ำนะ ก็จะมีใบไม้มาบังเงี้ย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็นอนนะ อ่า กดตัว N N ค้างไว้นะ เพื่อดูว่ามีอะไรอีก อ่า เราหยิบหนังสือออกมาหนึ่งเล่มนะฮะ ก็เปิดอ่านนะ ให้ความสนุกเราเพิ่มนะ เกมนี้ฮะ ออกแนว The Sims นะ เพราะมันมีอย่างนี้ แต่เราก็ต้องฆ่าเป้าหมายนะ เดี๋ยวเป๊ะ เออ พี่ครับ ผมอยากรู้ว่าพี่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งวันเหนื่อยไหมครับพี่ ถ้าโลกนี้ไม่มีพี่นะ ผมจะฆ่าเป้าหมายได้ง่ายมากเลยนะ เพราะพี่คนเดียวเลย อุ้ย อ่า โง่ ถือดาบ โดนตำรวจจับนะ โอเค ก็จบรถไปแล้วนะครับ อ่า มีก็มันจะมีสรุปผลนะ Forever Gamer ใช้ Tommy Gun นะฮะ ได้เงินสอง สองพันหกสิบนะ อ่า เข้าห้องน้ำนะ ล่าเลยล่ะ สังเกตนะ โอเค เราได้เป้าหมายใหม่มาแล้วนะครับ เราดู อ๋อ อยู่ชั้นกลางนะฮะ ของฝั่งนู้นนะ เออ เดินไกลนิดนึงนะ โอเคฮะ ค่อยๆเดินนะ สวัสดีครับ แน่แน่วิ่งมา วิ่งมา ไอ้นี่เป้าหมายเรานะฮะ แล้วก็ อืม เอาไม่ตาย ไม่ตาย โอเคฮะ แค่นี้ครับ เราก็ขโมยของนะ ไม่มีอะไรนะ เก็บกระเป๋าตังค์ ยืนมองเลยมึง ถ้าฆ่าคนที่ไม่ใช่เป้าหมายจะขึ้นแบบนี้ เคลียรี่อะไรนี่นะฮะ ซึ่งถ้าฆ่า ฆ่าคนที่ไม่ใช่เป้าหมายเยอะๆนะฮะ หรือฆ่าฆ่าคนมั่วนั่นเองนะ จะถูกเกมแบนนะฮะ มันจะขึ้นแบนแล้วเราก็จะหลุดนะฮะ เครมอนะ ผมมีเครมออยู่แล้วนะ อ่า มีปืนพกนะ ปืนนี้มันถ้าใช้อาวุธเก่าฆ่าเยอะๆนะ หรือใช้ปืนนะ มันจะได้เงินน้อยนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้นะ ทิ้งไป เรามีปืนสั้นกับเครมออยู่นะฮะ เราก็หาอาวุธใหม่ เกมนี้ อ่า นอนครับ สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Umbrella นะ Crowbar นะ ของ God of Freeman นะ เกมนี้รู้สึกจะใช้อ่าระบบ Half-Life นะ ในการเล่นนะ เป็นบริษัทสร้าง Half-Life หรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะสวัสดีครับ
Mm, mm,
สกิปไป Half-Life Mod นะฮะเกมนี้
nah. Well, mm, mm-hmm, yeah, uh-huh, uh-huh, mm,
แต่ผมโหลดมาจากเว็บนะ แตกไฟล์แล้วเล่นได้เลยนะ
uh, mm, yeah.
เดี๋ยวครับ
No, I'm not, no, no, mm, mm,
คุยไปเรื่อย รอเวลา
no, no, well.
โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาเล่นสนุกนะ แปะแปะอ่า ไปเปิดถังขยะดูอะ คุยถังขยะกินนะ ซึ่งเราสามารถเอาของเข้าไปใส่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเปิดได้นะ โดยการ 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 กดที่ inventory นะ แล้วเอาสิ่งที่อยากใส่ยัดเข้าไปนะ แค่นี้ อ่า ได้เป้าหมายใหม่แล้ว อ๋อ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เอง เดี๋ยวเปะ อ่า นั่นไงฮะ เห็นแล้วครับ เราก็เหนียวไกลนะ เอา มีคนเห็นนะ สังเกตได้ว่ามีรูปลูกตานะ เอา อืม <laughs> หลับคาเตียง <laughs> อ่า นะครับ ซึ่งเกมนี้ ถ้าหากคุณขโมยเสื้อผ้านะ จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะโป๊นะ ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างจะ อุจจาระน่าดูเลย อ่า เรา เราใส่ชุดมันนะฮะ แล้วก็ชุดเราทิ้งนะ เออว่ะ ปืนหนึ่งนะฮะ สองฮะ สามนะ โอเค ปืนเหลือกระสุนห้านัด อุ้ย ตกใจ โอเคนะครับ อืม กอร์ดอน ไม่ฟรีแมนวะ ปิดประตูขัง เรียบ อ่า ตรงนี้นะ คือการถอนเงินนะ กับฝากเงินนะ ซึ่งเงินในแบงค์นะ จะเป็นส่วนทำให้เราชนะเกมนะ แต่เงินที่ติดตัวจะเป็นส่วนที่ใช้สำหรับซื้อของกินนู่นนี่นั่นนะ สวัสดีครับ
Well, mm, well, mm, mm-hmm, maybe, yeah, yeah.
อ่าที่นี่นะ มาไซส์ห้องนะ ชอบลื้อนะ อ่า มีคาตาน่านะ damage ห้าดาวนะ โอเค มาตรงนี้ครับ จะมีกล่องแบบกล่องชาวล็อกนะ กล่องเสบียงนะ เอ้ย อะไรวะ เออ นี่จะมีของกินอยู่ข้างในเพียบนะ อืม ของกินล้นนะตอนนี้ ซื้อนะ โอเค โอเคนะ หมดลาว หมดโรถเรียบร้อยแล้ว ก็รอมันสู่เป้าหมายอะ แล้วก็ยืนคุยกับพี่ตำรวจอ่า พี่ครับ เกมนี้พี่คิดว่ายังไงกับรายการ Forever Gamer ครับ อ่ะ ไม่ตอบยิง อ่า เจอเป้าหมายแล้วครับ เราก็ใช้มีสองวิธีเนี่ย ล่อมันเข้ามาครับ จบนะฮะ เรียบร้อยง่ายดาย เรียบร้อยง่ายดายนะครับ แล้วก็ เอากระเป๋าตังค์ แน่ ใครโดนจับ โอเคนะ จากนั้นเราก็เข้ามานะ ปิดประตูนะ แล้วก็นะ อ่า นี่เป็นยานะฮะ ยาโดบนะ สปิน อะไรวะ sleeping นะ ดูสังเกตว่าการนอนหลับผมเป็นอย่างนั้นนะ พอเรากินปุ๊บ การนอนหลับมากขึ้นนะฮะ เป็นยาโดบที่กวนมากนะ กวนส้นตีนนะ เป็นยาเพิ่มเดี๋ยว เออ ยาเพิ่มนะ ยาเพิ่ม อืม อ่า wallet bomb นะ หรือระเบิดกระเป๋าตังค์นั่นเองนะ อ๋อ เห็นอย่างนี้ เฮ้ย กระเป๋าเงินตก นะ พอมีคนโง่มาเก็บแล้วก็ อืม ประมาณนี้ฮะ ซึ่งค่อนข้างใช้ยากนะกับบอทนะ เพราะบอทมันจะรู้นะ เรียบ ไอ้กอร์ดอนนะ กอร์ดอนฟรีแมน เดี๋ยวผมหาแฉลงให้ เคมอนะ เป็นดาบ ใหญ่นะ อ่า คุณกอร์ดอนไปไหนละ โอเคนะครับ จบราวไปอีกหนึ่งละ อืม ก็พอจะเห็นแล้วนะฮะว่าเกมนี้จะค่อนข้าง เล่นเพลิน เล่นมัน เล่นสนุกนะ แต่ก็เล่น เล่นก็เล่นให้ถูกนะ แยกแยะด้วยนะครับ โอเคฮะ เราเจอ เราได้เป้าหมายแล้ว เห็นได้ว่าเป้าหมายอยู่ชั้นนี้นะ ชั้น สี่ นะ เราก็ลงไป เว้ย ขวางกูจริง ถ้าไม่มีตำรวจฟันแม่ง โอเค เป้าหมายอยู่แถวๆนี้ฮะ นี่ไง อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า เอ้า มันขึ้นไปเร็วจังวะ นะ ซึ่งแผนที่ก็เชื่อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ อืม อยู่ไหนวะ แมวดีอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไหนวะ เอาติดคุกอีก ตามไปฆ่าในคุกนะ โดนปรับตังไปพันเจ็ด ตามไปฆ่าถึงในคุกนะ ซึ่งตู้หนังสือตู้นี้ อ่า จะเขียนว่ามีมีดอยู่ในบางครั้งนะ ตามมาฆ่าถึงในคุกนะ มา อื้อ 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 เรียบร้อยฮะ เก็บตังค์ คือเครื่องศูนย์บาท อืม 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 อ้าว ออกคุกไปอีก เร็วมีดไปไหน เอามีดไป โอเคนะฮะ ก็ขอจบการแคชเพียงเท่านี้นะครับ เกมนี้ก็น่าเล่นพอสมควรนะ สำหรับใครที่อยากเล่น อยากโหลด อยากได้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดเกมไว้ทาง description นะ ซึ่งวิธีโหลดก็ศึกษาเอานะครับ โอเคครับ อ่า วันนี้ผม Forever ขอลาไปก่อนนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ หลายๆคนที่กดไลค์แฟนเพจนะ ซาบซึ้งใจมากครับที่กดนะ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ อ่า พูดอะไรต่อวะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะ ขอให้สนุกกับการแคสเกมครั้งนี้นะครับ อุ้ยปืนเลยเหรอ นะ ขอให้สนุกกับการแคสเกมครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอายิงตำรวจ ยิงตำรวจ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอให้สนุกกับเกมนะฮะ ได้เป้าหมายไป เป้าหมายอยู่ไกลอะ เขี่ยขึ้นไปฆ่าละ โอเค ขอให้สนุกกับเกมนะฮะ นะเกมก็เล่นแยกแยะให้ถูกไว้นะ อย่าไม่ใช่เล่นทั้งวันนะ โอเคครับ ขอให้สนุกกับเกมนะ แล้วก็ ช่วยกดไลค์แฟนเพจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ ติดตาม Forever Gamer ด้วยนะครับ สวัสดีครับ